สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและที่เห็นอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี่นะครับคือนวัตกรรมใหม่แห่งการกำจัดยุงครับไม้ตียุงแห่งปี 2021 Blitzwolf MLT3 ครับ 555INFINity ใช่แล้วครับเห็นมันตั้งสง่าอย่างนี้นี่คือไม้ตียุงนะครับ Blitzwolf นี่ทำทุกอย่างจริงๆแม้กระทั่งไม้ตียุงครับแต่ผมบอกไปหลายครั้งนะครับว่ายี่ห้อ Blitzwolf เนี่ยมันจะไม่ใช่ของที่ธรรมดาครับเหมือนอย่างเงี้ยไม้ตียุงก็ต้องมีความพิเศษที่แตกต่างกับไม้ตียุงทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดแน่นอนครับไม้ตียุงตามท้องตลาดทั่วไปมันก็แค่กดพับไฟขึ้นแล้วก็ตีนะครับตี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 แค่นี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกครับเรียกได้ว่าเป็นไม้ตียุงรุ่นอัปเกรดดีกว่าครับโอ้โห แน่นอนครับอันดับแรกอย่างที่เห็นกันครับเนี่ยมันตั้งได้ใช่ไหมตั้งได้ยังไม่พอนะครับมีแสง UV อีกอันนี้ก็เปิดอยู่แต่ว่าคือแสงมันแรงอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่เขาปิดไฟให้ดูนะนอกจากนั้นแบตเตอรี่ในตัวก็ให้มาถึง 1,200 มิลลิแอมป์ครับเรียกได้ว่าใช้กันยาวๆชาร์จทีเดียวใช้กันได้เป็นเดือนเลยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาลงรายละเอียดเจาะลึกกันนะครับให้ดูที่สินค้าก่อนนะครับนี่ครับเจ้าตัวนี้ครับผมได้มาจาก Banggood นั่นเองครับราคาประมาณ800กว่าบาทนะครับเฮ้ยโหจากราคานี้ก็ถือว่าไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะครับปกติไม้ตียุงที่ขายในบ้านเราอ่ะอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทแบบถูกสุดเลย100กว่าบาทถ้าดีหน่อยก็ 300-400 ครับแต่ตัวนี้800ครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่ามันแพงครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูรอบๆตัวก่อนนะครับดูผมรีวิวจบเพื่อนๆจะรู้ว่าเฮ้ย800บาทอ่ะมันคุ้มค่ากับราคาจริงๆเพราะตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหไม้ตียุงอะไรตั้ง800อ่ะแต่พอมาใช้จริงก็แบบเฮ้ยมันแก้ปัญหาในเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจากการใช้ไม้ตียุงสมัยก่อนจริงๆนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นอะไรยังไงเรามาดูใกล้ๆตัวและทดลองใช้กันดูเลยดีกว่านะครับ ก่อนเนี่ยนะครับอันดับแรกสุดเลยที่เป็นจุดขายที่ทำให้มันแตกต่างกับตัวอื่นนะครับคือมันสามารถตั้งได้ปกติไม้ตียุงจะไม่สามารถตั้งแบบนี้ได้ครับการตั้งได้แบบนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าบางจังหวะเราไม่ต้องไปวิ่งไล่หาครับเราสามารถตั้งไว้เฉยๆแล้วยุงจะเข้ามาโดนเองได้ครับอ้าวแล้วยุงจะเข้ามายังไงล่ะครับผมบอกตอนต้นแล้วจำได้ไหมครับมันมีแสง UV ล่อยุงได้ครับนี่เปิดขึ้นมาสุดปุ๊บมีแสง UV มองไม่เห็นจะปิดไฟดูดีกว่าประมาณนี้น่าจะพอมองเห็นนะครับมันนี่เป็นสวิตช์2แก๊กนะครับแก๊กแรกคือก็คือเปิดเฉยๆอันนี้ไว้ช็อตธรรมดาครับอีกแก๊กหนึ่งครับนี่เป็นแสง UV ครับเห็นไหมครับนี่ครับดูดีมันจะเป็นแสงสีม่วงๆขึ้นมานี่แหละครับมันเป็นแสง UV ตรงนี้ครับมันสามารถล่อยุงเข้ามาได้ในยามกลางคืนครับอยู่กลางคืนมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับแล้วแบบยุงมันชอบไงกลางคืนน่ะมันชอบออกมาใช่ไหมชอบอยู่ที่มืดๆชอบอยู่ที่สีดำๆครับแล้วพอมันเจอแสงแบบเนี้ยมันจะแบบชวนสงสัยว่าแสงนี้คืออะไรครับบินเข้ามาดูหน่อยสิแล้วก็เปรี้ยเรียบร้อยครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถเปิดอย่างนี้ทิ้งไว้ทั้งคืนได้ครับบางทีอาจจะไว้ในห้องนอนเลยก็ได้ครับแบบบางทีเฮ้ยนอนแล้วยุงชอบกัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเนี่ยเปิดแสง UV ไว้แล้วก็ทิ้งไว้เลยครับยุงจะไม่มากวนเราครับมันจะไปโดนอันนี้ช็อตตายแทนอ๋อ อย่างเฟี้ยวครับอันนี้แหละครับคือ2จุดเด่นหลักๆที่ทำให้มันแตกต่างกับตัวอื่นมากๆเลยไม้ตียุงทั่วไปจะไม่สามารถตั้งแบบนี้ได้และไม่มีแสง UV ครับเราต้องจับช็อตอย่างเดียวครับเราต้องเป็นผู้กระทำอย่างเดียวเลยอันนี้เราตั้งทิ้งไว้ให้ยุงมันมาหาเราเองล่อมันมานะพูดง่ายๆนะครับเอาจริงหลักการมันคล้ายๆพวกเครื่องดักยุงต่างๆที่ว่าดูดยุงบ้างช็อตยุงอะไรอย่างนั้นมาที่ใช้แสง UV แบบเดียวกันเลยแต่ตัวนี้มันไม่ได้ตั้งได้อย่างเดียวนะครับมันสามารถหยิบออกมาเป็นไม้ได้ด้วยนะครับอ่ะมันหยิบออกมาอะไรยังไงครับเราดูครับปิดก่อนเดี๋ยวมันโดนช็อตมือนะครับมาดูกันชัดๆนะครับนี่ครับเราจับไม้มาอย่างนี้นะแล้วก็ดึงออกไปนี่จับนี้ดึงออกปุ๊บ เห็นไหมครับกลายเป็นไม้ตียุงแล้ว แต่ซึ่งท่านตรงนี้ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนึงนะถ้าเป็นคนที่มือเล็กผมไม่แน่ใจนะว่าสั่นหรือเปล่าแต่พอดีผมเป็นคนมือใหญ่ก็เลยพอจับได้แต่ว่าก็เกือบไม่รอบเหมือนกันนะแอบติดนิดนึงตรงนี้ที่ว่ามันใหญ่ไปนิดนึงถ้าเป็นแบบแม่บ้านผู้หญิงตัวเล็กใช้อย่างเงี้ยอาจจะลำบากอาจจะจับได้แบบท่อนเดียวอย่างนี้เหรออ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูสวิตช์เปิดปิดครับนี่ก็สวิตช์ที่ผมบอกไปครับมี3ระดับครับตรงนี้ off ก็คือปิดอยู่ครับถ้าขึ้นตรงกลางครับปึ๊บ on 1ก็คือแบบว่าตียุงได้เหมือนอย่างเงี้ยเราสามารถแบบตียุงได้เลยปึ๊บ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 ได้เลยนะครับส่วน on 2นี่คือเปิดเป็นแสง UV นี่เห็นไหมแสง UV ขึ้นนะครับก็มีแค่ปิดช็อตแล้วก็ UV และช็อตด้วยแค่นั้นเองครับมี3อย่างง่ายๆในการควบคุมนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรูสายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จแบบ micro USB นะครับเป็นหัว Type B นะครับที่มันคล้ายคางหมูนะครับเขาแถมสายมาให้ด้วยในกล่องนะครับแต่ไม่มีหัวนะครับต้องหาหัวชาร์จเองนะซึ่งแบตเตอรี่ในตัวตัวนี้ที่ผมบอกนะครับนี่มันเป็นก้อนอยู่ข้างในนี้นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์ครับโคตรเยอะครับสำหรับไม้ตียุงนี่โคตรเยอะมากครับบางทีตามท้องตลาดทั่วไปที่ขายในบ้านเราอ่ะแบบ 200-300 มิลลิแอมป์ก็เหลือเฟือนะครับอันนี้ล่อ 1,200 ครับกะเอาชาร์จทีเดียวใช้ได้ทั้งชาตินะครับเนี่ย <laughs> ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ด้านหลังนี้จะมีปุ่มครับเผื่อบางทีเราต้องการเก็บไม้ขึ้นไปครับเหมือนเงี้ยมันยาวเป็นไม้ตีอยู่ใช่ไหมครับมันก็ตั้งได้แหละจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยก็คือตั้งได้แต่มันจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่บางทีเราไปชนแรงๆมากเอ้ยเอาเฮ้ยไม่ล้ม เฮ้ยเอา <laughs> ชนแรงหน่อยปุ๊บมันก็มีโอกาสล้มได้ใช่ไหมล่ะครับถ้าเกิดอยากจะตั้งครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีปุ่มนี้อยู่เห็นไหมครับแล้วก็ปุ่มนี้ครับแล้วก็ลูดขึ้นไปครับปึ๊บปึ๊บมันจะสั้นๆอย่างนี้ครับแล้วก็วางอย่างนี้มันจะปลอดภัยมั่นคงแข็งแรงกว่านะมันจะล้มยากกว่านะครับเพราะมันเตี้ยไง ซึ่งตรงเนี้ยการที่มันล้มยากครับเพราะว่าตรงตูดมันนี่เห็นไหม มันจะเป็นแบบตัวฝืดๆนะครับมันทำให้มันวางได้มั่นคงขึ้นนะไม่ใช่ลื่นๆนะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะ เห็นไหม คือมันฝืดมากตรงนี้ฝืดมากครับมันจะไม่แข็งแรงมากครับตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยล้มเห็นไหม เท่านั้นยังไม่พอครับไอ้ตรงตัวหน้าที่เป็นที่ช็อตยุงตรงนี้เนี่ยปกติแล้วมันก็จะมีป้องกันอยู่แล้วใช่ไหมครับมันมีตัวแผงตะข่ายด้านในที่เป็นช็อตแล้วก็ตะข่ายด้านนอกที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้คนมือไปโดนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เจ้าตัวนี้ครับเป็น3ชั้นครับมีตะแกรงตัวในตัวนอกเหมือนเดิมครับแต่ที่เพิ่มมาตรงนี้ครับต้องดูใกล้ๆนะนี่เพื่อนๆเห็นมันเป็นโครงสีใสๆตรงนี้ไหมครับ ถ้าเป็นตัวอื่นจะไม่มีโครงตัวนี้ครับหมายความว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดบางทีเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็ไปโดนช็อตได้ใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันมีโครงใสๆตรงเนี้ยค้ำมาอยู่อีกทีมองเห็นชัดไหมนี่ เห็นไหมครับมันมีโครงใสๆค้ำอยู่อีกทีครับเมื่อสมมติมือเราพลาดไปโดนนะครับจึ๊กอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปโดนชั้นในได้ยากขึ้นครับแล้วโอกาสช็อตมันน้อยลง เรียกได้ว่าแบบเนี้ย safe ต่อผู้ใช้มากขึ้นครับนอกจากว่าตัวจริงๆเช่นไปโดนตรงเนี้ยครับอันนี้สวนเนี่ยที่ไม่มีที่ค้ำด้วยกันเนี่ยอาจจะเป็นช่วงกลางๆที่มันอ่อนๆหน่อยเงี้ยถ้ามือเราทะลุเข้าไปได้จริงๆมันก็โดนช็อตได้เหมือนกันนะครับ แต่ยังไง3ชั้นแบบนี้ก็ปลอดภัยกว่า2ชั้นแน่นอนครับ 100% ครับ นี่นะครับรอบๆตัวและความช่วยทั้งหมดของเขาครับ Blitzwolf MLT3 ครับเยี่ยมมาตรงนี้ลำดับแรกเรามาฟังเสียงการช็อตของเขาดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงครับมันแบบว่าเท่หรืออะไรยังไงนะครับมาลองดูนะครับคือผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหายุงจากไหนมาให้ทดลองดูเพื่อนๆนะครับมันบางจังหวะมันเจอยุงบ้างมันเจอยุงบ้างครับเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ อุ้ยอุ้ยตกใจ โอ้ยโอ้ยไขควงหล่นเลยอ่ะก็เป็นว่านี่คือเสียงมาตรฐานปกติทั่วไปนั่นแหละครับมันต้องไปโดนตัวข้างในนะถ้าโดนตัวข้างนอกเนี่ยมันจะไม่ช็อตเห็นไหมอ่ะฟังเสียงใหม่อีกทีนะครับนี่ ประมาณนี้ครับจริงๆพวกนี้มันก็มาตรฐานแหละไม้ตียุงทั่วไปก็ช็อตแบบนี้หมดนะครับแต่ว่าพวกนี้มันต้องวัดกันยาวๆไม้ตียุงพวกนี้ถ้าซื้อตัวที่ถูกมากๆนะแรกๆอ่ะเปี้ยปะโป๊ะปะเนี่ยหลังเริ่มไม่ค่อยช็อตแล้วเริ่มไม่ค่อยมีเสียงแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่หลังนี้ผมใช้ไม้ตียุงนะผมรู้สึกว่าเขาพัฒนามากขึ้นนะไม่ค่อยเจอแบบนั้นแหละคือตอนต้นช็อตยังไงใช้มาเป็นเดือนสองเดือนก็ช็อตแบบนั้นครับซึ่งตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเพราะนี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Blitzwolf นะครับ MLT3 นะอ่ะมาแล้วมาดูกันชัดๆนะครับถึงบอกว่ามัน safe ตรงเนี้ยมัน safe จริงหรือเปล่านะครับอ่ะผมจะลองเอามือจับดูนะครับว่าแบบเฮ้ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่านะแต่ไม่เอาไปตรงนู้นนะเอาแบบตรงที่มันมีที่ค้ำอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะผมลองดูนะครับ โอ้เสียวจังคือรู้แหละมันไม่ได้เจ็บมากแต่มันเสียวอ่ะเวลามันจะไปโดนอ่ะ เอ้ยเอ้ยไม่ช็อตจริงครับนี่ไหม เฮ้ยได้จริงครับเนี่ยกด เฮ้ยช่วยมากครับ คือตรงผมไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่กดเบาๆเอ้ยคือตะแกรงตรงเนี้ยเรากดเบาๆไม่เป็นไรแต่ถ้ากดแรงตะแกรงเนี่ยไปโดนข้างในมันก็ช็อตได้เหมือนกันนะครับดีมากครับช่วยได้ครับการ safe สามชั้นแบบนี้เยี่ยมออกตรงนี้ใช่ครับดูให้เพื่อนดูไปครับถ้าเราเปิดมันจะมีไฟตรงนี้ขึ้นนี่ถ้าปิดปุ๊บนี่มันจะไม่มีตัวนี้เราจะได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยเรากำลังเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องอยู่แล้วมันดูไม่ออกใช่ไหมครับดันขึ้น1ทีครับมันจะเป็นสีแดงตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ถ้าขึ้น2ทีก็จะเป็นแสง UV ตัวนี้เห็นชัดอยู่แล้วนะครับหลักๆรอบๆตัวของไม้ตียุงแห่งปี 2021 Blitzwolf MLT3 ก็มีเท่านี้แหละครับและตรงนี้คือการพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายครับเรามาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม้ตียุงต้องมาสัมผัสกับลิ้นครับมา เฮ้ยโทรศัพท์มาฮะอะไรนะครับ YouTube อ๋อไม่ได้หรอกครับแบบนี้อันตรายนะครับวิดีโอจะโดนแบนใช่ไหมครับห้ามทำครับอ๋อโอเคครับได้ครับโอ้ YouTube บอกว่าห้ามทำครับการเล่นแบบนี้อันตรายนะครับเอามือจิ้มเอาลิ้นจิ้มอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับห้ามทำครับผมก็ในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับผมจะเป็นตัวอย่างให้เด็กเยาวชนที่ดูไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆดูแล้วไม่ทำตามจะไม่ดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่กล้านะครับแต่เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆไง เอาจริงส่วนหนึ่งอะผมก็ไม่กล้านะถึงจะรู้ว่ามันไม่เจ็บมากก็จริงแต่ว่ามันก็เจ็บตัวมันเสียวอะแบบแล้วลิ้นมันบางเลยไม่กล้าเอาจริงเลยไม่กล้าแล้วก็ไม่ควรทำด้วยครับอย่างที่บอกมันอันตรายนะคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีความไวต่อการช็อตไฟฟ้าเนี่ยแตกต่างกันครับถึงแม้ว่าความแรงของไฟฟ้าเท่ากันนะคนหนึ่งโดนอาจจะแบบเจ็บแบบปิ๊กๆแค่แบบถากๆเหมือนโดนอะไรชนครับแต่บางคนเจ็บหนักเหมือนโดนเสือกัดอะไรอย่างนั้นเลยจริงๆนะครับแต่ละคนมันมีความไวต่อการช็อตไฟฟ้าตรงเนี้ยต่างกันนะครับไม่ได้เพื่ออาจจะแบบไวมากนะไม่รู้ตัวครับเอาลิ้นไปแตะเงี้ยปุ๊บอาจจะสลบไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับไม่เอานะครับอย่าเล่นแผลงๆนะอันนี้เอาไว้จัดการกับแมลงที่มากวนใจเราก็เอาไปจัดการพวกนั้นครับเราอย่าแบบเอานิ้วไปจิ้มเอาลิ้นแตะอะไรอย่างงี้ไม่เอาเด็ดขาดนะครับอ่ะมาที่เราออกไปทดลองใช้กันดูดีกว่าครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะหาแมงหรือหายุงอะไรตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับไปลองใช้กันดูดีกว่าครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ มาทดลองใช้ดูครับเหมือนเป็นประมาณแถวๆเนี้ยผมจะมีชอบมียุงเยอะนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวลองเล่นๆดูแล้วกันนะครับอันนี้คือเปิดแล้วเห็นแสง UV ไหม เนี่ยก็แกว่งๆตีได้เลยครับลองเขย่าดูยุงมาแล้วก็ตีซะ ได้หนึ่งแปะได้สองแปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> คือตรงนี้ยุงไม่มีเพราะเมื่อเช้าผมตีไปแล้ว <laughs> น่าจะหมดแล้วได้ตัวเดียวไปดูจุดอื่นดีกว่าอีกจุดหนึ่งน่าจะมีนะตอนนี้การเครื่องซักผ้ามีไหมยุงชอบมาเข้าเครื่องซักผ้า นี่ครับอุ้ยเหมือนแบบสแกนเลยอะสแกนหาระเบิดอะไรเงี้ยปึ๊บอ้าวไม่มี <laughs> เอาทางนั้นจุดนี้อะมันชอบมีในกล่องฝากของกับแถวๆเนี้ยบึดๆเนี้ยมันชอบมีเอาลองดูนะ อ้าวไม่มีอีก ได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่ง มีไหมมีไหม <laughs> ยุงเนี่ยนะพอถึงเวลาอยากจะตีอยากจะให้มาไม่มานะครับถึงเวลาที่เราไม่ได้อยากจะตีเนี่ยโอ้โหบินกันว่อนเลยโอ้โหแต่เหมือนตรงนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยยุงเยอะใช่ไหมครับคืนนี้เราก็เอามาตั้งไว้ได้เลยครับเราเปิดไว้ที่เป็นแสงสีม่วงไง UV อย่างนี้เราก็ตั้งไว้อย่างนี้เลย อย่างนี้ครับเนี่ยเราก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยครับทั้งคืนเลยพรุ่งนี้เช้าตื่นมารับรองครับยุงจะหายไปเยอะเลยครับทั้งยุงทั้งแมงบินอะไรต่างๆครับมันจะมาบินเล่นไฟแล้วก็ตาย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 หมดเลยครับนี่เห็นไหมพอตั้งได้อย่างนี้แล้วดูเทพเลยนะไม้ตียุงอื่นทั่วไปมันทำไม่ได้แบบนี้ไง นั่นแหละครับตัวปัจจุบันที่เพื่อนๆเห็นไปในวิดีโอนี้ครับก็คือความเฟี้ยวของไม้ตียุงแห่งปี 2021 นี้ครับ Blitzwolf MLT3 ครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับก็ลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยครับนี่ครับราคาประมาณ800กว่าบาทนะครับอย่างที่บอกนะราคามันไม่ได้ถูกมากแต่ความคุ้มค่าผมว่าใช้ได้เลยนะครับซื้อทีเดียวใช้ยาวๆครับดีกว่าซื้ออะไร7 9 9 9 100 200แล้วแบบเปลี่ยนบ่อยๆใช่ไหมใช้แล้วพังเปลี่ยนใช้แล้วพังเปลี่ยนใช้แล้วพังเปลี่ยนอันนี้ซื้อตัวเดียวใช้ยาวๆครับจะตีเองก็ได้จะตั้งทิ้งไว้ก็ได้ยุงมาหาเองโอ้โหสบายมือครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อกันได้นะครับเผื่อใครกำลังมองหาอะไรแบบนี้อยู่นี่คือคำตอบแล้วครับสินค้าแบรนด์ Blitzwolf ครับไม่ต้องห่วงครับเหมือนผมบอกไปครับยังมีอีกของเยอะแยะมากมายครับส่วนมากที่เขาชอบทำนะครับมันจะเป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอ่ะแต่เขามาพัฒนาปรับปรุงอัปเกรดให้มันดีขึ้นให้มันแก้ปัญหาโลกแตกที่เกิดขึ้นให้มันตอบโจทย์การใช้งานของเรามากขึ้นนั่นเองครับจำไว้เลยนะครับอนาคตแบรนด์นี้ต้องเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแน่นอนครับ Blitzwolf ครับผลิตแบบสากกระเบือยันเรือรบอ่ะพูดจริงๆไม่แน่นะครับอนาคตเขาอาจจะสร้างเรือดำน้ำขึ้นมาก็ได้ โอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับรอติดตามดูนะครับว่าวิดีโอหน้าผมจะเอาของสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับบอกแล้วครับว่าช่องผมถ้าเกิดไม่เฟี้ยวจริงไม่มีทางมาอยู่แน่นอนครับเหมือนไม้ตียุงอันเนี้ยถ้าเกิดเป็นไม้ตียุงธรรมดาทั่วไปมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะแต่ตัวเนี้ยความพิเศษเยอะแยะเลยทั้งมี UV ทั้งมีขาตั้งเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดของใหม่ที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ผมขอไปล้างเผ่าพันธุ์ยุงก่อนนะครับใครจะมองว่าผมใจร้ายก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดยุงร้ายมากัดคนในครอบครัวผมแล้วคนในครอบครัวผมเป็นไข้เลือดออกนะผมไม่เอายุงไว้แน่จัดการเลยเดี๋ยวก็จับยุงมาขังไว้7 วันให้ตายเองเลยเนี่ย <laughs> กำครับนะครับสวัสดีครับยุงมายุงมาอย่างกับดับ lightsaber เดี๋ยว